สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ความรักประจำเดือนกันยายนนะคะ ชาวราศีมังกรธาตุดินนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์นะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นเช่นไรนะคะ ตัวตนเนี่ยหมายถึงจบหมดทุกอย่าง ไม่มีความรัก แล้วก็ไม่มี ความสุข มีแต่ความแค้น อยากให้เขาเป็นเหมือนเราบ้าง เนี่ยมันเรียกว่าการจองเวรจองกรรมกันนะคะ คือการจบหมดทุกอย่าง จบเรื่องความรัก จบเรื่องครอบครัว จบเรื่องคู่ครอง จบเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน จบหมดทุกอย่างในเกมของ ราศีมังกรนี้นะคะ มันจะไม่เหลืออะไรเลย มันจะพังหมดเลย มันจะพังด้านความรักนะคะ คุณที่ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องมาฟังราศีมังกรนะคะ เฉพาะคนที่เขาไม่ดี คนที่เขากำลังมีปัญหา คนที่กำลังโดนทิ้ง หรือคนที่คุณไปแย่งเข้ามาแล้วเขากลับไปอยู่สู่ครอบครัวที่ปกติของเขา คุณอย่าวีน คุณอย่าโวยวาย เพราะสิ่งที่เราได้กระทำไว้มันได้กลับมาแล้ว เราจะอ่านตามไพ่นี้เลยนะคะ เพราะเราไม่ทราบหรอกว่าคุณที่กำลังจบเรื่องความรักอาจจะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วไม่อยากทนอยู่ในสภาพอย่างนี้แล้วก็ได้ ถูกไหมคะ เพราะว่า ทำไมฉันจะต้องมาทนอยู่ในสภาพแบบนี้ ฉันต้องการความยุติธรรมสำหรับตัวฉัน ฉันอยากรู้จริงว่าไอ้ความยุติธรรมเนี่ยมันมีจริงไหมไหนตอบฉันมาหน่อยสิทำไมนะชีวิตฉันเนี่ยมันถึงได้เป็นเช่นนี้ ทำไมถึงมันถึงจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ คือณวันนี้ไพ่ที่ออกมาเนี่ยมันคืออารมณ์แค้นเลยนะคะ ออโรรารับพลังอารมณ์แค้นอันเนี้ยได้เลยว่ามันแค้นมาก มันแค้นจนชนิดที่เรียกว่า คุณฆ่าได้เนี่ยคุณจะฆ่าเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า มันออกอย่างนี้เลยนะคะ คุณใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ถ้าบังเอิญนะ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไปหรือยังเราก็ไม่ทราบอะแต่ว่าถ้าบังเอิญคุณบังเอิญนะคะ ได้มาเข้ามาดู AURORA TAROT นะคะ ก็ขอให้คุณฟังให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเรามีทางแก้ไข อย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรมันมาก ชีวิตคู่มันหมายถึงการเดินสามขา แล้วคนเราทุกคนมันต้องเดินไปพร้อมกันถ้าเมื่อไหร่ถ้าเรายังเดินไม่พร้อมกัน เราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าก็มันอยู่กันไม่ได้อะอยู่กันแล้วมันเจอหน้ากันแล้วมันคอยนู่นคอยนี่คอยนั่นคอยระแวงกันอยู่ตลอดเวลา แล้วมันมีความสุขไหมอะคะใช่ไหม คือความแค้นของคุณเนี่ยมันทะลุจอออกมาเลยนะคะ มันทะลุไพ่ออกมาเลยอะเรามีความรู้สึกว่าคุณแค้นอะคุณแค้นคุณอยากให้ทุกอย่างมันพังพินาศไปเลยอย่างเงี้ย มันแค่คุณคนเดียวตัวเราคนเดียวเราแก้ไขสิคะมันเหมือนกับการว่าเราดูความคิดของคนที่ใจคอโหดร้ายอะเรารู้สึกอย่างนั้นเลยใจคอโหดร้ายที่ไม่ได้อะไรสมหวังในตัวเองแล้วก็มาโทษฟ้าโทษดินแต่ยกเว้นตัวเองที่ตัวเองไม่โทษเนี่ยมันมีอย่างนี้จริงๆเลยเนี่ยไพ่มันขึ้นมาเนี่ยออร่ารับพลังความแค้นความอยากให้ตายตายกันไปเหมือนคุณเลยอย่างเงี้ยซึ่งมันใช่ที่ไหนอะคนเราต่างแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างวิถีต่างชีวิตกันนั่นมันคือคู่คุณคุณต้องจัดการหรือคุณไปแย่งเขามาก็ถึงสมควรแล้วไงคะที่เขาจะต้องกลับไปหาครอบครัวเขาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณเป็นภรรยาแล้วดังบังเอิญผู้หญิงมือที่สามมาแย่งคุณไปถือว่าคุณหมดกรรมคุณไม่ต้องแค้นแต่เนี่ยไอ้แค้นระดับฝังหุ่นเนี่ยมันเป็นแค้นที่คุณแย่งเขามาแล้วมันไม่สำเร็จใช่ไหมคะคุณอยากจะทำลายล้างเขาใช่ไหมคะมันขึ้นอย่างนี้เลยนะเราเลยต้องมาบอกว่าแรงนะคะเนี่ยชาวราศีมังกรท่านเนี้ยซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยเราจะบอกให้ผู้หญิงคนนี้จิตใจร้ายกาจมากเลยต่อหน้าทำดีแต่รับหลังเนี่ยปากคอเราะร้ายมากๆเลยทำได้ทุกอย่างที่เราอ่ะไม่เคยคิดมาก่อนจนได้เดทกับตัวเองนี่ไงคะถึงบอกอยู่นี่ไงคะว่าชีวิตนะวันนี้ถ้าคุณไม่มีสตินะ พังกับพังอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคุณหาสติหาธรรมะเข้าเถอะถามว่ามารจะไปมีธรรมะได้ยังไงพญามารก็ยังก้มกราบพระพุทธเจ้านะคะอย่าลืมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีข้อยกเว้นค่ะมันทำได้หมดเพียงแต่เราไม่ทำเท่านั้นเองแล้วเราก็ปฏิเสธว่าไอ้เลวๆชั่วๆเงี้ยไม่ใช่ฉันหรอกมันเป็นคุณฉันน่ะเป็นคนดีใช่ไหมคะทั้งที่ตัวเรานั่นแหละชั่วสุดเลยแต่เราไม่รับไงก็เราไม่รับไงว่าเราทำชั่วแล้วเราจะแก้ไขอะไรได้ล่ะคะจะต้องไปพานทะโลคนอื่นเขาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะปล่อยให้ครอบครัวคนอื่นเนี่ยเขามีความสุขเถอะคุณมันก็ได้แค่คิด แล้วก็แค่อิจฉาเขาต้องการที่จะมีความสุขเหมือนคนอื่นแต่คุณไม่เคยให้ความสุขกับตัวคุณเองเลยแล้วคุณจะได้มาจากไหนล่ะคะ อ่านแล้วขึ้นเลยอะราศีเนี้ยบอกตรงๆเลยอะเพราะว่าโอ้โหพานทะโลไปหมดพานไปถึงการหมุนเงินการ อยากจะมีลูกอยากจะมีเต้าผูกมัดอยากจะมีให้เด็กได้รับสมบัติอะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลยในความคิดของคุณเนี่ยโหมันแย่มากเลยนะคะความคิดของคุณเนี่ยมันห่วยแตกจริงๆเลยเขาถึงได้บอกไงคะว่าให้คุณเนี่ยอย่าใช้อารมณ์ให้ใช้เหตุผลให้มันอยู่เหนืออารมณ์และคุณจะอยู่ได้ถ้าปัจจุบันนี้คุณยังใช้อารมณ์วีนเวียงโอ้โหคุณเอ้ยจบจบจริงๆเลยบอกตรงๆเลยว่าจบจริงๆเลยแม้แต่ชีวิตคุณเนี่ยก็คงจะอยู่ตรงนั้นลำบากแล้วล่ะค่ะเพราะว่าด้วยความอิจฉาริษยาจะต้องเอาให้ได้จะต้องทำให้ได้จะต้อง มันต้องคือฉันอะมันไม่เป็นคนอื่นไปไม่ได้มันต้องคือเราอะทำไมคะครอบครัวเขาอยู่กันอย่างมีความสุขคุณมันก็ แค่ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปคุณควรจะรู้นะคะว่ามือที่3เนี่ยจะอยู่กับเขาได้ไม่นานหรอกเอาเต็มที่ก็5 ปีอะเดี๋ยวก็เบื่อแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องหันมากลับมาหาภรรยาหลวงเขาอยู่ดีอะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเขามีครอบครัวที่เป็นสุขแล้วถึงวันนั้นวาระนั้นสันดานและนิสัยของคุณความจริงมันออกผู้ชายมันก็รับไม่ได้มันอยู่ที่ว่าภรรยาเขามันดีอย่างนี้เสมอต้นเสมอปลายไงคะแล้วเขาคุณแย่งเขามาเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าเอ้ยวันหนึ่งเขาได้สติขึ้นมาเขาก็ต้องกลับไปหาครอบครัวเป็นไงคะชาวมังกรที่แย่งเขาเป็นไงณวันนี้คุณต้องรับกรรมของคุณนะคะมันจบทุกอย่างแล้วมันเดทมันไม่มีอะไรที่จะเหลือให้คุณอีกต่อไปแล้วถ้าเป็นมือที่3คุณเตรียมตัวได้เลยนะคะว่าคุณจะไม่ได้เห็นแสงสว่างเลย เพราะเขาจะกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาแล้วคุณยังไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตนี้คุณจะต้องมาหมุนเงินคุณจะต้องหมุนเงินแต่ไม่ใช่ว่าไปมีลูกให้เขาเอาเงินมารับเลี้ยงนะคะไม่ใช่มันไม่ใช่บุญขนาดนั้นสำหรับมือที่3อย่างคุณนะคะมันจะไม่มีลูกแล้วถ้าคุณจะไปมีสามีใหม่เนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเด็กคนไหนจะกล้ามาเกิดในท้องคุณหรือเปล่าต้องบอกคำนี้ด้วยนะคะเพราะบุญกรรมที่คุณทำไว้มันแรงกว่าการทำบุญไงคะอิจฉาริษยาหน้าคุณนี่จะแก่กว่าวัยนะคะจะมีตาที่แบบชอบมองค้อนคนอื่นอ่ะชอบเป็นตาที่มองค้อนอ่ะแล้วเป็นหน้าตาที่ค่อนข้างดุอ่ะหน้าตาคุณอ่ะแล้วจะเป็นเรียวๆอ่ะนะคะหน้าตาคุณอ่ะคางจะแหลมๆหน่อยหน้าตาคุณจะเป็นลักษณะนี้เลยชาวมังกรท่านนี้นะคะที่เราพูดถึงอ่ะถ้าคุณบังเอิญเข้ามาดูเรานะคะบังเอิญนะคะคุณเข้ามาดูเราคุณลองไปดูว่าตัวคุณเนี่ยเข้าเกณฑ์อย่างที่เราว่าป่ะเป็นคนขี้จ๋าและเป็นมือที่3และทำให้ครอบครัวผู้อื่นเขาพังหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ครอบครัวเขากลับไปอยู่กันอย่างมีความสุขคุณจะมาเต้นเอาอะไรอะคะก็ครอบครัวของเขาเขาก็ต้องอยู่ของเขาคือจิ๊กซอว์อะมันต่อผิดได้แต่มันจะไม่เขาเรียกว่ามันจะไม่แมทใช่ไหมคะมันจะไม่ลงครบอย่างเงี้ยมันจะไม่ลงล็อกเพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายที่เขาจะต่อนี่คะมันคือครอบครัวเขาเพราะฉะนั้นจิ๊กซอว์อย่างคุณต้องไปต่อแผ่นอื่นค่ะไม่ใช่ต่อแผ่นของครอบครัวนี้เพราะจะบอกไว้ให้เลยใครก็ตามนะคะที่กำลังเจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่นะคะบอกได้เลยนะคะว่ามังกรท่านนี้ที่เป็นผู้หญิงที่เรากล่าวไปทั้งหมดเนี่ยจะพ่ายแพ้ด้วยตัวของตัวเองไม่เหลืออะไรเลยที่ตัวเองวางแผนไว้ทั้งหมดก็จบสิ้นถามเราว่าแล้วมี justice ขึ้นเนี่ยหมายถึงความยุติธรรมเขาเรียกร้องความยุติธรรมสำหรับตัวเขาไงคะว่าทำไมเขาถึงไม่มีความยุติธรรมเลยอีตอนที่เขาไปแย่งมาเนี่ยเขามีความสุข happy มีความสุขมากๆเลยนะคะเย้ยเยาะได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่พอวันหนึ่งเขากลับไปหาครอบครัวเขาคุณรับไม่ได้แล้วคุณไม่คิดเหรอคะว่าวันนั้นที่คุณแย่งเขามาเนี่ย คุณทำให้ครอบครัวเขาพังเนี่ย ภรรยาเขาโศกเศร้าแค่ไหนแล้วเขาต้องทุกข์แค่ไหนที่จะต้องเลี้ยงลูกด้วยดูแลกิจการประคองกิจการให้มันรอดปลอดภัยจากมือมารอย่างคุณเนี่ย ขออนุญาตนะคะมันแรงไพ่อันนี้มันแรงเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเนี่ย มันรับรู้ถึงความอิจฉาริษยาความตาร้อนของผู้หญิงคนนี้ได้แบบชนิดที่เรียกว่าถลนออกมาเลยอะค่ะถลนออกมาเลยแบบว่า ฉันเดทคนเดียวไม่ได้ต้องเดททั้งหมดต้องตายทั้งหมดอย่างเงี้ยตายแล้วคุณเป็นคนกระทำแล้วคุณไม่รับคุณจะไปถัวเฉลี่ยให้คนอื่นที่เขาไม่ได้กระทำคุณอย่าลืมนะคะทุกคนนะเขามีเกาะแก้วคุ้มครองกันทั้งนั้นเนี่ยยิ่งคนที่เขาดูแลพ่อแม่เขามาดีดูแลสามีดีไม่ได้นอกใจสามีดูแลลูกเต้าดีๆเนี่ยเขามีเกาะแก้วคุ้มครองเขานะไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นเพียวๆเขามีเทพเทวดาคุ้มครองเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรมาถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องได้รับกรรมเราบอกแล้วไงคะทุกคนนะคะออร่าบอกตั้งแต่คลิปแรกๆเลยว่าในยุคนี้นะคะทุกคนเชื่อออร่าเถอะถ้าคุณทำดีคุณจะได้ดีถ้าคุณทำชั่วผลชั่วจะส่งผลให้คุณเร็วมากๆคุณไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลยคุณแก้ไขที่ตัวคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าความดีเนี่ยเขาทำอ่ะมันยากกว่ามันจะได้ขึ้นมาขนาดเนี้ยมันไม่ใช่ง่ายแต่ความชั่วเนี่ยมันทำแป๊บเดียวมันจบแล้วก็เอาใบบัวมาปิดไว้คุณว่ามันมิดไหมอะคะ เอาลงถามเท่านี้ คุณคิดว่ามันปิดไหมมันมิดไหมใช่ไหมสักวันบัวนั้นมันจะแห้งลงแห้งลงความชั่วคุณมันยังอยู่แต่มันขยายขึ้นขยายขึ้นไงคะเพราะคุณคิดว่าคุณทำได้ชั่วครั้งแรกเนี่ยคุณยังทำได้เลยแล้วมันจะทำต่อไปมันจะไม่ได้ได้ยังไงนี่ไงคะบ่วงของคนชั่วที่จะเจอในอนาคตที่คุณกำลังจะได้เจอแล้วคุณก็จะเดทหมดสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเท่านี้เองแต่ถ้าเป็นภรรยาหลวงมาดูนะคะ เราจะบอกให้ว่าคุณจบหมดเลยแล้วคุณก็ไม่คิดที่จะมีครอบครัวอีกคุณจะหมุนเงินแล้วคุณจะหาเงินด้วยตัวของคุณเองคุณถึงคุณจะเรียกร้องความยุติธรรมคุณก็จะได้ความยุติธรรมกลับไปและคุณจะต้องใช้สติและปัญญาของคุณจัดการปัญหาต่างๆที่มันมีอยู่ด้วยความคิดที่เฉลียวฉลาดของคุณนั่นเองจบในสิ่งนี้แล้วเริ่มต้นใหม่ถ้าเป็นภรรยาหลวงมาดูนะคะแต่ถามว่าทำไมออร่าถึงดูได้สองระบบเพราะในการที่เราดูสองระบบเนี่ยความร้อนแรงความอิจฉาตาร้อนเนี่ยมันขึ้นแรงมากออร่าไม่กล้าที่จะบอกว่าเป็นคนที่มือที่สามเสียหายโดยตรงเลยบางทีเมียหลวงก็แค้นได้เมียหลวงแค้นหมายถึงว่าฉันไม่เอาแล้วฉันก็มีปัญญาฉันก็สร้างใหม่ได้จบคือจบเพราะเมียหลวงเขาก็มีปัญญาคุณก็ไม่ต้องง้อผู้ชายอ่ะคุณเข้าใจเนาะคือเขาไม่ต้องง้อใครเขาก็ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองอาจจะลำบากนิดหน่อยแต่เขาสู้เพราะว่าใจเขาเก่งไงใจเขาแกร่งไงมันเป็นอย่างนี้ไงผู้หญิงเราเนี่ยนะคะมันพอเรามันถึงที่สุดแล้วมันไม่ทนแล้วนะคะมันไปเลยมันไม่สนใจแล้วคุณจะมาเอานู่นนี่นั่นมาประเคนให้เขาเขาไม่สนใจแล้วเขาไม่สนจริงๆลูกเขามีเขาเลี้ยงได้เขาไม่กลัวหรอกเพราะผู้หญิงเขาเก่งไงคะ คือการจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างในปักนี้นะคะของชาวราศีมังกรที่เราได้อ่านไปแล้วคุณไปแยกเอาถ้าคุณเป็นเมียหลวงเป็นอย่างที่ออร่าพูดหรือเปล่าถ้าคุณเป็นมือที่3กำลังทำอย่างนี้อยู่ใช่ไหมหยุดซะเลิกซะใช้อารมณ์มากไปไม่ดีต้องมาใช้เหตุผลนะคะการที่เราใช้เหตุผลเนี่ยมันจะช่วยดึงสติเรามาได้เยอะเลยแล้วสุดท้ายนะคะถ้าคุณดึงอะไรไม่ได้เลยเนี่ยคุณไปนั่งสมาธิฟังธรรมะให้มันมากๆหรือไม่นับ1 ถึง 100หรือไม่ก็เดินเวียนไปเวียนมาของคุณเหมือนหนูติดจันอ่ะคุณก็นับก้าวเท้าคุณไปเท่านั้นแล้วคุณอย่าไปคิดไอ้เรื่องที่มันพังแล้วจบแล้วมันจะต้องอย่างนั้นมันเดี๋ยวคุณจิตตกพอคุณจิตตกแล้วอะไรเกิดขึ้นมาคุณคิดอะไรไม่ออกคุณก็จะเศร้าหมองใช่ไหมคะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับคุณเลยเพราะฉะนั้นโนราบอกว่าให้ออกจากความทุกข์นะคะทุกๆคนที่กำลังเจอทุกข์อยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นมือที่3หรือคุณเป็นภรรยาหลวงที่กำลังเจอปัญหาก็ตามนะคะ ออกจากทุกข์เดินมาไปทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมอ่ะอย่างเดิมที่เรานั่งอยู่เนี่ยกำลังโดนเขาด่าโดนเขา ประนามโดนเขานู่นนี่นั่นฉันไม่อยู่แล้วตรงนี้ฉันยังอยู่ไม่ได้หรอกฉันเดี๋ยวขอเวลานิดนึงฉันไม่ได้หนีนะแต่ฉันขอเวลาเป็นช่องว่างสำหรับเรามานั่งอาบน้ำมาทำนู่นมาขัดสีฉวีวรรณตัวเองหรือปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ลองดูในกระถางดูซิว่าต้นไม้เนี่ยมันโตยังไงเราเอาจิตเราไปเปลี่ยนมุมไปเลยค่ะเปลี่ยนไปเลยให้มันไปอยู่อีกทางหนึ่งไปเลยนะคะเพราะว่าการที่เราดูราศีมังกรอันนี้เราบอกจริงๆนะคะว่ามันแรงมันแรงจริงๆมันแรงสำหรับผู้ที่อาฆาตไม่หยุดไม่หย่อนผู้ที่จองเวรไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นธรรมะช่วยได้นะคะสำหรับคุณนะคะที่กำลังดูออร่าอยู่เพื่อว่ามันไม่ใช่ฉันตั้งหน่อยฉันดีฉันนู่นก็คุณดีก็ดีไปสิคะเราพูดถึงคนที่ไม่ดีคุณไม่ต้องเอาตัวเองขึ้นมาโชว์นะคะเพราะว่าการที่โชว์แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเรารู้ทุกทีเลยว่าอ้าวนี่มันคุณเหรอแม่นขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยคุณไม่ต้องโชว์ถ้าคุณอยากจะเม้นคุณก็เม้นชื่อคุณแค่นั้นจบพอไม่ต้องอะไรเยอะเพราะมันจะกลายเป็นว่าเนี่ยมันคือคุณไงแต่บางคนที่เขามี ปัญญานะเขาก็จะบอกว่าขอบคุณนะคะเห็นไหมคะเนี่ยคอมเมนต์มีปัญญาเขารู้จัก ถึงเขาไม่ได้ได้อะไรจากไพ่ออร่าเลยนะคะแต่เขาได้ความรู้คุณเข้าใจนะไพ่เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับเขาเลยแต่เขาฟังไว้เพราะว่าเขาก็มังกรเหมือนกันเอ้ยเราไม่มีแบบนี้เนาะแต่ออร่าพูดอย่างนี้มันแปลกเนาะเราไปฟังเขาก็ขอบคุณค่ะเนี่ยเขาเรียกมารยาทที่ดีของคนนะคะในการรับฟังเขาแล้วเขาให้ปัญญาแล้วก็ให้แสงสว่างแล้วก็ขอบคุณเขาหรือไม่ก็ไม่มีอะไรก็สาธุเห็นไหมคะเนี่ยปัญญาชนแล้วคุณที่เม้นกันนะคุณเอาอะไรมาเม้นนะคะถามหน่อยความสะใจคุณเหรอคุณอย่าลืมนะเวรกรรมมันมีจริง คุณทำอะไรไว้คุณได้ไอ้นั่นจำไว้เลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณทำดีคุณได้ดีคุณทำชั่วคุณได้ชั่วแล้วคุณกำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะคุณกลับไปดูตัวคุณแล้วแก้ไขที่ตัวคุณไม่ใช่มาแก้ไขที่ AURORA TAROT ใต้เม้นนะคะไม่ใช่ผิดแล้วเพราะฉะนั้น ดูตัวเองนะคะและสำรวจตัวเองแล้วแก้ไขจุดอ่อนจุดบอดนั้นให้เป็นจุดที่เข้มแข็งหาอะไรไม่ได้เข้าธรรมะไปฟังธรรมะให้จิตมันดีให้จิตมันฟื้นฟูตัวเองด้วยธรรมะเขาเรียกว่าธรรมะบำบัดนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกับชาวราศีมังกรบางท่านนะคะที่ออร่าได้กล่าวไปไม่ใช่ทุกท่านทุกท่านมีความสุขก็มีนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะว่าในการที่เราดูแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนดวงไปแต่ละท่านแต่ละท่านไม่ใช่ดวงซ้ำๆแต่บางโอกาสก็มีดวงซ้ำๆนะคะเพราะเขาอยากรู้ว่าเขาจะเป็นเช่นไรต่อเขาก็จะเพ่งมาที่ออร่าออร่าก็จะดูให้เหมือนมันเป็นต่อเนื่องเป็นซีรีส์ไปอะนะคะมีค่ะแต่ว่าออร่าไม่บอกนะคะว่าเป็นอันไหนเป็นราศีไหนไหนไหนแต่ออร่าทราบนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามและรับชมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Aura Tarot ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ